กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวโต้ Channel มื้อนี้บ่าวโต้สิไปซื้ออันในเมล็ดพันธุ์หมากถั่วและก็หมากแตงโมพี่น้องก็คือเฮาสิเอาเมล็ดพันธุ์มาปลูก มากล้าเบี้ยแล้วก็ปลูกอันขายหมากแตงโมแล้วก็หมากถั่วเนาะกะ บ่อนเฮาสิไปซื้อก็อยู่อันบ้านดงขะโยงพี่น้องก็มาเบิ่งว่า อันสิมีหยังแน่เนาะก็เฮาก็บ่เคยไปคือกันก็ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เฮามาเบิ่งนำกันว่า สิเป็นจังใดเนาะแล้วก็ที่เฮาสิเลือกซื้อมีหยังแน่ก็ไผสิ อยากไปซื้อก็มาเบิ่งในคลิปนี้แหล้วเนาะก็ ศูนย์รวมอันเกษตรเลยบ้านดงขะโยงเนาะก็ไปเบิ่งไปชมนำกันโอเคทุกคนก็ เข้าไปรับชมกันเลย
นาแก่ มึงอย่าดื้อ ต่อสู้ เจ้าบ่ต้องมาเฮ็ดเสือข้อยดอก น้อยเราก็เลิกโรงเรียน
อ๋อเข้าไปใกล้ก็ได้รถ มันจะเดินนอก มันยังก็ โอ้ยังหลายคน มาไกลนี่
ฮอดแล้ว
เลข 64 นะเฮ้ย
กบสีน้อยก็มี บ้านเกษตรอินทรีย์ ฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งอยู่ในเนาะ กะอยู่ข้างในก็มีเพิ่นขายอุปกรณ์การเกษตรทุกอย่าง ก็คือ อันโฮงสีข้าวก็มี แล้วก็จักรจูบน้ำพี่น้อง โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นขายหยังแน่เนาะ
ลูกก็สิถ่าย
คืออะไรวะ
ไปเลย
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ แม่ใหญ่เพิ่นก็กำลังเข้าไปเลือกซื้อเบิ่ง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอยู่ในห้างเลย
ยานะบา
อืม มีทุกอย่างเลย โอเค ทองดำมีอยู่ ครับ มันก็สิมีประมาณนี้พี่น้อง เฮาก็ซื้อ แตงโม นี่ก็สิเป็นหนทางเข้า ทางเข้าเลย แตงโม อันนี้ก็มี มีทุกอย่าง ผักก็มี ไป ได้แล้วบ่ ยัง โอเคทุกคน หลังจากที่อัน ข้อยได้ซื้ออัน เมล็ดพันธุ์แตงโมเนาะ กะ อันนี้สิเป็น แตงโม นี่คือชื่ออันเกรด A เนาะ รหัสกะ 122 เป็น อันเขาเอิ้นว่าหมากแตงโมอันมาเล เขาฮ้องว่ามาเลพี่น้อง อะหมากใหญ่ กะป๋องนี่ก็คือ ราคาอยู่ที่ 500 บาทพี่น้อง ต่อหนึ่งป๋องเนาะ แล้วก็มีป๋องใหญ่ก็คือป๋องละ 800 แต่ว่าเฮาซื้ออันนี้มาป๋องหนึ่ง ก็ประมาณนี้ แล้วก็ซื้อยา แตงจัมโบ้พี่น้องที่เฮาซื้อมาก็ แล้วก็อีกหลายๆอย่างเนาะก็จื้อบ่ได้ก็รวมๆกับเบิดอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเนาะโอเคท่านผู้ชมก็หลังจากที่เฮามาแต่บ้านดงขะยูงเนาะก็สิประมาณนี้เนาะบ้านดงขะยูงนี่ก็มี เป็นป่าเป็นดงเนาะแล้วก็มีห้านค้าน้อยๆก็ บ่น้อยปานใดพี่น้องก็ห้านแบบเป็นห้านอันของคนไทยมาเปิดนี่แหละอยู่ลาวเนาะก็ ขายอุปกรณ์การเกษตรมี เครื่องยนต์ต่างๆมีโครงสีข้าวพร้อมแล้วก็จักรจูบน้ำเนาะแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องปลูก เมล็ดพันธุ์ก็มีหลายอย่างเลยเนาะก็ใครอยากซื้อก็สามารถที่จะ ไปเลือกซื้อได้ก็อยู่บ้านดงขะยูงเนาะก็โอเคทุกคนหลัง สำหรับคลิปนี้กับบ่าวโต้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวโต้ Channel นะพี่น้อง